ไปนะคะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์กันบ้างนะคะซึ่งงานนี้ค่ะเป็นการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์เยาวชนกลุ่มประเทศอาเซียนครั้งที่
อาค่ะ
1 ค่ะ ซึ่งงานนี้น่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
ค่ะ
แต่ว่าจะน่าสนใจแค่ไหนนะคะ ไปติดตามกับพี่แนทได้เลยค่ะ
ป้ายไฟ LED ที่สื่อสารข้อความสำหรับการจราจรที่เห็นอยู่นี้ เป็นหนึ่งในผลงานเด่นของนักเรียนชาวมาเลเซีย ที่นำไปจัดแสดงในการประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์เยาวชนกลุ่มประเทศอาเซียน ครั้งที่ 1 หรือ The First ASEAN Student Science Project Competition ที่รวบรวมโครงงานวิทยาศาสตร์ของนักเรียนจากประเทศต่างๆ ในอาเซียนไปไว้ในงานเดียวกันค่ะ โดยป้ายไฟ LED นั้นสามารถสื่อข้อความต่างๆได้ ไม่ว่าจะเป็นการข้ามถนน หยุดรถ หรือหลีกทางค่ะ ซึ่งนอกจากตำรวจจราจรสามารถใช้ได้แล้ว ผู้พิการทางสายตาก็สามารถใช้ได้เช่นกันค่ะ เพื่อบอกผู้อื่นให้หลีกทางให้เขาด้วยค่ะ
So the blind person, because they use this thing, but it can only glow, right? So how about signs like these, like no horn? They can't do it, right? Or U-turn, or no parking, or no lorries inside the school. You know, lorries? They can't show it with this. Okay, so we have an accelerometer. It's like the accelerometer in your phone. It knows if it's portrait or landscape, right? It detects the angle, like this is 0 degrees, this is 1 degree, this is 2 degrees. And then it tells this to the Arduino microcontroller. This thing is like a small computer. So it tells these LEDs when to light up, like here, light up these two, light up different LEDs. Okay, so if we swing it very quickly, then words can form.
ส่วนสเปรย์ฉีดแผลที่เราเห็นอยู่นี้ทำมาจากเปลือกกุ้งแห้งนั่นเองค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่นักเรียนชาวอินโดนีเซีย ใช้วัสดุเหลือทิ้งนำกลับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ โดยนำเปลือกกุ้งแห้งที่สกัดแล้วไปผสมกับ lactic acid ค่ะ เพื่อใช้ฉีดที่แผล เมื่อฉีดลงไปแล้วจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ และทำให้แผลสมานเร็วยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งมีความปลอดภัยกว่าแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อทั่วไป ที่อาจทำให้ผิวระคายเคืองค่ะ
Okay, the first is in my hometown. My hometown is near the beach. The beach is the fisher take the shrimp and then get the shrimp shell away. So it become ways, many ways. I just think we just think that if we can make it better, and then yeah, we got this, and then this is the best result.
สำหรับเตียงต้นแบบชิ้นนี้เป็นผลงานของนักเรียนไทย ซึ่งเป็นเตียงต้นแบบสำหรับวิเคราะห์คุณภาพการนอนหลับ ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่สำหรับผู้สูงอายุค่ะ โดยจะทดสอบการนอนหลับพร้อมวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริงของปัญหาการนอนไม่หลับค่ะ
สังเกตจากผู้สูงอายุแถวๆชุมชนนะคะเขามีปัญหาในเรื่องของการนอนหลับ เสร็จแล้วทีนี้เมื่อผู้สูงอายุเดินทางเข้าไปพบแพทย์ ผู้สูงอายุไม่สามารถตอบคำถามแพทย์ได้อย่างเช่น แพทย์จะให้ผู้สูงอายุตอบคำถาม ผู้สูงอายุเข้านอนเวลากี่โมงลุกจากเตียงเวลากี่โมง การนอนถูกรบกวนด้วยปัจจัยอะไรบ้างครับแล้วผู้สูงอายุไม่สามารถตอบคำถามแพทย์ได้ เราจึงนำตัวปัญหาเนี่ยมาเป็นตัวแปรในการประยุกต์ใช้เป็น ออกแบบประดิษฐ์ต้นแบบเตียงอะครับขึ้นมาเพื่อวิเคราะห์คุณภาพการนอนสำหรับผู้สูงอายุได้ครับก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวเลขอะครับก็คือจะเป็นจำนวนครั้งการขึ้นลงเตียงจำนวนครั้งการพลิกตัวเวลาเข้านอนอะไรประมาณนี้ครับ
นอกจากผลงานทั้ง 3 ชิ้นนี้แล้ว ยังมีผลงานของเยาวชนจากประเทศสมาชิกอาเซียน 7 ประเทศ คือ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ เวียดนาม ลาว และไทยอีกกว่า 30 ผลงานให้ได้ชมกันค่ะ ซึ่งการประกวดครั้งนี้ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีที่เปิดโอกาสให้เยาวชนทั้งไทยและประเทศในกลุ่มอาเซียน ได้แสดงความคิดสร้างสรรค์ และความสามารถในการประยุกต์หลักการด้านวิทยาศาสตร์ ให้เป็นที่ยอมรับในระดับนานาชาติ เทียบเท่างานประกวดผลงานทางวิทยาศาสตร์ในระดับโลก ทั้งยังเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างนักเรียนจากหลาย ๆ ประเทศในอาเซียนอีกด้วยล่ะค่ะ ธนกฤษ สุวงศ์ดีถ่ายภาพ โดยนาบุญนาค TNN24 รายงาน